Yes. Oh, oh my God.
Bro. This the thing's just been pulled out my hand. Whoa.
เป็นเรื่องยากที่เราจะเข้าใจโลกของวิญญาณ หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิอื่นๆได้ เช่นเดียวกับที่มดจะไม่เข้าใจการดำรงอยู่ของมนุษย์ เพราะเราอยู่ในมิติที่เหนือกว่ามัน เป็นไปได้หรือไม่ว่าต่อให้โลกวิญญาณมาตั้งอยู่ตรงหน้า เราก็อาจจะมองไม่เห็นสิ่งนั้น จนกว่าสมองของเราจะปรับเข้าหาจนเข้ากันได้ กับคลื่นพลังงานหรือสิ่งอื่นใดที่แตกต่างจากเรา คลิปทั้งหมดในวันนี้มีหน้าที่ในการช่วยคุณหาคำตอบ แองเจโลและเพื่อนๆ ได้ชวนกันมาสำรวจยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเลดเวิร์ด ซึ่งถูกสร้างไว้สำหรับให้ผู้ป่วยที่พิการทางร่างกายและสมอง มาใช้อาศัยอยู่ที่นี่ จะได้ไม่รู้สึกแปลกแยกจากสังคม
Is that lead outside?
Yeah.
แต่เนื่องจากขาดงบประมาณในการบำรุงรักษา จึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ต้องถูกทิ้งร้างไปในที่สุด เหตุผลหลักๆก็คือ รัฐบาลนำเงินไปใช้ในการทำสงคราม ซึ่งอีกข้อก็คือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะครับ
Hmm. Wonder what they kept inside here.
อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาเข้ามาได้ไม่นาน เพื่อนของเขาคนหนึ่งก็เริ่มเดินด้วยอาการเหม่อลอย เดินเข้าไปในความมืดคนเดียว ทั้งที่ยังปิดไฟฉายอยู่บ้าง เรียกยังไงก็ไม่ตอบบ้าง ทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เริ่มที่จะกลัว
Dude, what are you doing?
เมื่อเดินตามเพื่อนของเขาไป ก็ได้ถูกโยนไม้ใส่เหมือนจะทำร้าย แล้วก็มีอาการที่ออกไปทางคลุ้มคลั่ง ทำให้ที่เหลือต้องรีบหนีกันก่อน
Oh my god!
แต่เมื่อได้กลับมาเจออีกครั้ง เพราะยังไงก็ต้องกลับไปด้วยกัน ก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้สติแล้ว และกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาอีกที ไม่นานเพื่อนอีกคนก็เริ่มมีอาการแปลกๆไปด้วย ทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องหยุดการสำรวจลงในทันที กลัวว่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้ และพวกเขานั้นก็ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวทำนองนี้เลย
Oh, he disappeared. Dude.
อาลีเชื่อว่าบ้านของเขาในช่วงนี้มีบางอย่างมาแอบอาศัยอยู่ด้วย เมื่อเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้นบ่อย จนเขาอยากจะลองสื่อสารกับบางสิ่งที่เชื่อว่าอยู่ที่นี่ดู
Why does this keep happening?
โดยที่เขาจะเริ่มทำการเล่น วี จี บอร์ด เผื่อว่ามันจะได้คำตอบอะไรบ้าง แต่แล้วก็เกิดเสียงบางอย่างดังขึ้น ทำให้เขาต้องรีบตามไปดู ปรากฏว่านั่นคือเสียงของประตูที่ถูกเปิดออกมาเอง และเมื่อเขาลองใช้กล้องตรวจจับการเคลื่อนไหว ก็พบว่ามีร่างของบางสิ่งอยู่ที่นั่นจริงๆ และกำลังขยับไปมา
You can't make this shit up, bro.
เห็นดังนั้นเขาจึงขอหยุดการถ่ายทำเอาดื้อๆ
And I'm starting to think it's me. I think I made the portal to hell. I, you guys saw this here.
เมื่อกาโบได้ยินว่ามีสถานที่หนึ่งตั้งอยู่ในไร่ห่างไกลผู้คน ซึ่งที่นั่นก็เป็นอาคารที่คล้ายกับพิพิธภัณฑ์ผสมกับเขาวงกต เขาจึงได้ชวนเพื่อนมาถ่ายคลิปวิดีโอกันที่นี่ เพราะเขากลัวจะหลงอยู่คนเดียวในนั้น
Que les gusta la adrenalina son túneles.
โดยที่ด้านในนี้ก็เต็มไปด้วยรูปปั้นและรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและบุคคลสำคัญต่างๆอยู่มากมาย แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ ความน่ากลัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพราะจะมีกะโหลกของมนุษย์ถูกประดับไว้อยู่ตลอดทาง แถมด้านในก็ยังมีรูปปั้นที่ชวนน่าขนลุก จนไม่สามารถมองมันได้นานๆ ยิ่งพวกเขามาตอนกลางคืนด้วยแล้ว บรรยากาศก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีกนะครับ หลังจากสำรวจเสร็จสิ้น พวกเขาก็มาเจอกับป้ายที่ติดเอาไว้ ว่าที่นี่ได้มีบาทหลวงเข้ามาทำพิธีอยู่เป็นระยะ เพื่อสะกดปีศาจไม่ให้มีพลังงานมาก ทำให้เรามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าที่นี่น่าจะมีบางอย่างสิงอยู่แน่ๆ ไม่อย่างนั้นบาทหลวงคงไม่มาให้เป็นธุระ คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ ในขณะที่พวกเขากำลังสืบสวน และสำรวจบ้านของปีศาจในเมืองเรโน รัฐเนวาดา ตามตำนานที่กล่าวเอาไว้ว่า บ้านหลังนี้ได้มีผู้เสียชีวิตลงมากมาย ด้วยสาเหตุการตายที่แปลกประหลาด ทำให้ผู้คนเชื่อกันว่ามีปีศาจร้ายสิงสถิตอยู่ที่นี่
Dizzy there for a second.
Home. Central. Star.
Dude, that thing's going.
เมื่อมาถึงยังห้องหนึ่ง พวกเขาก็พบเข้ากับเศษซากกระดูกตามพื้นเต็มไปหมด จึงสันนิษฐานได้ว่าต้องมีบางอย่างอยู่ภายในห้องนี้เป็นแน่ จากนั้นกล้องก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ที่บันได เหมือนกับว่ามีใครบางคนอยู่ที่นั่น ต่อมาแผ่นไม้บริเวณนั้นก็ได้หล่นลงมาเอง ทั้งที่มันก็อยู่เงียบๆแบบนี้มาเป็นชาติแล้ว จะมาตกทำไมตอนมีคนมา
Whoa!
หลังจากนั้นไม่นานก็ตามมาด้วยจักรยานที่ล้มลงมาเอง แล้วคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไป
Yeah. Did you see that?
เพราะพวกเขาทนไม่ไหวที่จะอยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อาจจะมีบางสิ่งอาศัยอยู่จริงๆนะครับ เพียงแต่รูปแบบการรังควานของปีศาจนั้น แปลกและอันตรายกว่าวิญญาณทั่วไปมาก ซึ่งก็คิดถูกแล้วที่ออกมาจากที่นั่น เจเรมี่และอลิสได้ลองเล่นแอป แลนดอน นอติก้า แล้วมันก็พาพวกเขามายังป่าใหญ่แห่งหนึ่ง
Holy crap. This is a jungle, babe.
ซึ่งป่าแห่งนี้ก็น่าจะมีคนมาแคมปิ้งและกางเต็นท์กันอยู่บ่อยครั้ง หรืออย่างน้อยก็เคยมีคนมา เพราะระหว่างทางไปนั้น พวกเขาก็พบเข้ากับซากของเต็นท์และเครื่องมือของใช้สำหรับการเดินป่าวางทิ้งเอาไว้บ้างตลอดทาง แต่ละชิ้นก็มีความเก่าของอายุที่ไม่เท่ากัน
A bag of pretzels right there. Get that. The night vision.
เมื่อเดินมาสักพัก พวกเขาก็พบเข้ากับรูปปั้นนกฮูกและเศษชิ้นส่วนผมของใครบางคน ถูกทิ้งเอาไว้บนขอนไม้อย่างน่าประหลาด แถมพวกเขาก็ยังได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนที่อยู่ในป่าอีกด้วย
That's an owl.
This is Missouri.
ในระหว่างทางนั้นจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะของใครบางคนดังขึ้น เป็นผมก็วิ่งตั้งแต่เจอกระจุกผมแล้วนะครับ
That was like a clown laugh. That was a clown laugh.
สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจจะออกจากป่าและกลับบ้านกัน เพราะกลัวว่าบางสิ่งที่หัวเราะออกมานั้น จะเข้ามาทำอันตรายพวกเขาได้
Let's go.
บ้านหลังนี้เคยมีการค้นพบศพของเด็ก พร้อมอาวุธที่ใช้ก่อเหตุถูกฝังไว้ในบริเวณบ้าน ซึ่งเชื่อกันว่าบ้านหลังนี้อาจจะเคยเป็นของฆาตกรโรคจิตก็เป็นได้ ทำให้ทีมงานจากช่อง Dark Arts ที วี เกิดสนใจและอยากจะเข้ามาถ่ายรายการที่นี่ดู
I think I want to knock.
Eh?
I think I want to knock.
การสำรวจคร่าวๆดำเนินไปกว่า สิบ นาที และระหว่างที่พวกเขากำลังสื่อสารกับดวงวิญญาณอยู่นั้น หากเราสังเกตดูที่นกสตาฟดีๆ จะเห็นว่ามันหมุนไปมาได้ ทั้งที่ภายในบ้านไม่มีลมพัดเลย
If that was you, can you do that again for us, please? Try and move something if you can.
แถมจู่ๆไมค์ของเขาก็ได้หล่นลงไปเอง เหมือนกับว่าถูกอะไรบางอย่างดึงออกไป เขารู้สึกได้จากมือของเขาเลย
You know, The fucking speed, this, the fucking thing's just been pulled out of my hand.
Oh my god. What? Okay.
Oh shit, the R E M pod's going off as well.
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำเอาเขามือสั่นตกใจกลัว
Still running that.
พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นก่อน เพราะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาเชื่อว่ามีบางสิ่งอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ
Felt petrified, but it wasn't.
I was petrified. But
เมื่อเคลได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง ที่พวกเขาเคยเข้าไปสำรวจกันมาก่อนแล้ว ว่าให้ช่วยกลับไปย้ำกันอีกทีได้ไหม เพราะเขายังเห็นถึงร่างใครบางคนมายืนวนเวียนอยู่ที่ระเบียง
So I hope you guys don't mind. This is our third time here.
แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปดูชายคนนั้นก็ได้หายตัวไปหาไม่เจอ หลังจากถูกรบเร้า เคลเลยตัดสินใจว่าจะกลับมาที่นี่ก็ได้ ระหว่างการสื่อสาร บางสิ่งก็ได้ตอบกลับพวกเขามาว่าห้ามคนอื่นอยู่นอกจากมัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นใคร และก่อนที่พวกเขาจะออกไปจากบ้านหลังนี้ จู่ๆประตูห้องก็ได้ปิดเองอย่างแรง ทำเอาพวกเขาตกใจกลัวกันเป็นอย่างมาก
What the hell?
It was up straight, right?
The ne- yes. Oh, oh my God.
ทั้งหมดจึงได้รีบหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที และไม่คิดจะกลับไปที่นี่อีกแน่ ไม่ว่าเจ้าของบ้านจะว่ายังไงก็ช่าง ตอนนี้พวกเขาช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เมื่อแก๊งหนุ่มๆจากช่อง BigBankz ได้เข้าไปสำรวจสุสานร้างที่ขึ้นชื่อในเรื่องผีดุมากที่สุดแห่งหนึ่ง สุสานแห่งนี้อยู่ในโคแมนซี่รัฐโอคลาโฮมา ซึ่งมีข้อมูลมาจากในเว็บบอร์ดของคนในพื้นที่ ว่าถ้าหากคุณละสายตาไปจากหลุมศพแล้วแล้วก็ป้ายหลุมศพนั้นจะหายไป หรือเมื่อหันกลับมาดูอีกที มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทว่าชื่อที่เขียนอยู่บนหลุมศพนั้นจะกลายเป็นชื่อของคุณแทน เล่นแรงมากเลยนะครับแม่
Guys, the cellar's right over there.
ในระหว่างการสำรวจ พวกเขาก็ได้พบเข้ากับรอยเลือดเลอะเปรอะอยู่ตามทางเดิน
Bro, that looks so look, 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 look. Bro.
เมื่อเดินตามทางไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เจอคนหนึ่งได้หายเข้าไปในมุมมืด ตะโกนหากันอยู่สักพัก ในที่สุดก็ตามหากันจนเจอ เขาก็เล่าว่าเห็นอะไรบางอย่าง เลยลองเดินเข้าไปดู แล้วจู่ๆก็โดนบางสิ่งวิ่งไล่มา
Bro, are you serious? Bro, something grabbed Ethan, bro. Bro, are you serious?
เห็นดังนั้นพวกเขาจึงรีบวิ่งกลับมาที่รถกัน ไม่อยู่รอคำตอบแล้วนะครับ ว่าอะไรกันแน่ที่วิ่งไล่เพื่อน คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้ในระหว่างการเดินสำรวจอาคารร้างหลังหนึ่ง เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีบันไดพาดไว้สำหรับขึ้นไปยังชั้นบน แต่หากคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะพบว่ามีร่างสีดำบางอย่างได้เคลื่อนที่ผ่านช่องนั้นไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนั้นพวกเขาเองจะยังไม่เห็นถึงสิ่งนี้ เมื่อได้กลับมาตรวจเช็ควิดีโออีกรอบ พวกเขาจึงได้นำมาลงไว้ เพื่อให้พวกเราช่วยกันดูว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ เมื่อชายคนหนึ่งได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากบริเวณห้องน้ำสาธารณะใกล้ๆ พวกเขาจึงได้ลองไปแอบดู เผื่อว่าจะมีคนต้องการความช่วยเหลือ แล้วเขาก็ได้พบเข้ากับมัน โดยที่สิ่งนั้นมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายกับมนุษย์ แต่ทว่ากลับมีดวงตาที่กลวงโบและปากที่กว้างอย่างผิดปกติ พร้อมกับเสียงร้องอันโหยหวนชวนขนลุก นอกจากนี้มันยังสามารถลอยได้อีกด้วยนะครับ เมื่อเสียงร้องนั้นหายไป พร้อมกับร่างของมัน พวกเขาจึงไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปดูในทันที แต่ทว่ามันก็ได้หายไปแล้ว ไม่แน่ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตอยู่แถวนี้ หรืออะไรอย่างอื่นผมก็ไม่แน่ใจ พี่น้องล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ